สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่สามเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับให้ชื่อว่าน้ำกรดกรอกปาก แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยสันสตอแมนไปหยิบยกเอาคำพูดของสกก้าวไกลที่พูดเอาไว้อย่างน่าสนใจคำพูดที่บอกว่า เป็นคนให้ได้ก่อนแล้วค่อยเป็นผู้แทนประชาชน คำพูดนี้เนี่ยสันสตอแมนบอกว่าไม่ต้องบอกนะครับว่าหมายถึงใคร แต่ที่ต้องบอกคนพูด คนทวิตประโยคนี้คือคุณภัทราพรเก่งรุ่งเรืองชัยซึ่งเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางซื่อพรรคก้าวไกล ป่านนี้แล้วเนี่ยนะครับ คนที่โดนกล่าวถึงเนี่ย ถ้าเกิดไปนั่งซดเหล้าเผาแค้นก็คงต้องนั่งดูหนังโป๊โดยที่ไม่ได้รู้สึกรู้สาไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวตามอารมณ์ขาหื่นผู้ไม่ยี่ระอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอขอบใจคุณภัทราพรที่ได้แสดงความรู้สึก ได้พูด แทนประชาชนทั้งๆที่เลือกก้าวไกลแล้วก็ไม่ได้เลือกก้าวไกล เพราะว่าลำพังเนี่ยคนนอกพูดไปวิจารณ์ไปก็เท่านั้นแหละครับแต่กับคนในพรรคในคอกเดียวกันเนี่ยอาจจะพอกระตุกกระตุ้นต่อมความละอายต่อมจริยธรรมของบรรดาขาหื่นทั้งหลายในหมู่คณะขึ้นมาได้บ้างนะครับ ยิ่ง เฉพาะข้อความจากอาจารย์ใหญ่อย่างปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า ปิยบุตรโพสต์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผลมติที่ออกมาวันนี้เนี่ย นับว่าน่าผิดหวังแน่นอนแล้วครับว่าส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูญไปบังคับว่าต้องใช้จำนวนถึงสามในสี่ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรคซึ่งถือว่าสูงมาก แต่เรื่องแบบนี้เมื่อทั้งคณะกรรมการวินัยของพรรคและทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติว่ามีการกระทำผิดร้ายแรงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าสสผู้ถูกร้อง รู้จักมาตรฐานใหม่ในทางการเมืองอยู่บ้างเนี่ย รู้จักความรับผิดชอบต่อผู้เสียหายบ้าง ต่อพรรคต่อเพื่อนสสคนอื่นผู้สนับสนุนพรรคแล้วก็สังคมอยู่บ้าง คิดถึงตำแหน่งหัวโขนที่เพิ่งจะได้มาอย่างสสให้น้อยลงบ้างสสผู้ถูกร้องก็ควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบออกมา ไม่ต้องมาถึงวันนี้ที่พรรคต้องใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้ที่ประชุมสสต้องมาลงมติกันแล้วครับ เหตุการณ์ในคราวนี้ดำเนินมาถึงตอนนี้ไม่มีใครได้มีแต่เสียกันทุกฝ่าย ผู้ร้องผู้เสียหายถูกกระทำและถูกกระทำซ้ำอีกทุกครั้งเมื่อต้องชี้แจงหรือถูกสื่อตามไปสัมภาษณ์ และก็ถูกกระทำซ้ำๆอีกนะครับเมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆ พรรคก้าวไกลเสียหายถูกโจมตีวิจารณ์ไม่ใช่แค่กรณีเรื่องการคุกคามทางเพศเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำให้ประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ไว้ใจและก็ไม่มั่นใจที่จะให้ลูกหลานของเขาเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัครหรือว่าทำงานกับคนของพรรค สสผู้ถูกร้องเมื่อไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆ ก็จะถูกตำหนิประณามไปตลอดอนาคตทางการเมืองน่าจะไปต่อได้ยากมากนะครับสสในพรรคต้องมาประชุมอภิปรายลงมติเกิดความแตกแยกกินแหนงแคลงใจกันในพรรค พนักงานในพรรคทีมงานเสียความเชื่อมั่นความนับถือในตัวสสไม่อยากจะปฏิบัติงานให้อีกต่อไปเสียกำลังใจและหมดพลังทั้งหมดนี่คือผลพวงจากการไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไม่กล้าที่จะยอมรับผิดไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบเช่นเคยครับ ผมเห็นมีสสไม่กี่คนแหละครับส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิง ที่แสดงออกถึงความไม่พอใจไม่เห็นด้วยแสดงความรู้สึกออกมาแต่ระดับแกนนำเนี่ยแสดงออกมาน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับ นี่เป็นคำพูดของปิยบุตรแสงกนกกุล ส่วนคำพูดของสารสตอแมนเนี่ยบอกว่าก็หวังแล้วครับว่าสสหื่นที่มติพรรคแค่คาดโทษแต่ไม่ไล่ออกเนี่ย หวังว่าจะเกิดสำนึกขึ้นมาแล้วตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้พรรคต้องพลอยมัวหมองเสียหายเสื่อมความนิยมไปมากกว่านี้ ไม่ต้องกลัวหรือกังวล ว่าจะไม่มีที่ไปสิงสถิตนะครับ เพราะว่ายังมีพรรคเป็นธรรมอยู่อีกพรรคหนึ่งที่จะคอยรับเลี้ยงสสจากก้าวไกลที่ถูกขับด้วยความยินดียิ่งฉะนั้นลาออกซะตั้งแต่วันนี้เถอะครับวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้อย่าให้คนในพรรคเนี่ยเข้าไปซุบซิบนินทาจนเสียงลอดออกมาถึงข้างนอกเลยนะครับ เพราะคำว่าเป็นคนให้ได้ก่อนค่อยเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยแม่มันเหมือนกับเอาน้ำกรดแช่เย็นกรอกปากเลยรู้ไหมครับ